กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้สนับสนุนโดยขมิ้นชันตาบีจีนะฮะขมิ้นชันตาบีจีแตกต่างจากขมิ้นชันทั่วไปที่ขายอยู่ตามท้องตลาด
ครับ อืม
หนึ่งสกัดเอาเปลือกออกเหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสองใส่ในปริมาณที่เยอะกว่าคือสี่ร้อยมิลลิกรัมนะฮะใครที่มีปัญหาปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียกรดไหลย้อนนะฮะ
อืม
แล้วก็ปัญหาเขาเรียกว่าอาหารเป็นพิษนะฮะ
ครับ
ทานได้เลยซื้อเก็บเป็นยาสามัญประจำบ้านไว้นะฮะไม่ต้องขี้เหนียวนะฮะเวลาเป็นปวดท้องขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
เออ
มันหาไม่ได้ดึกๆดื่นๆนะคุณผู้ชมนะฮะเพราะโรคพวกนี้มันชอบมากลางคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่นะฮะ
จริง
วันนี้ขมิ้นชันตาบีจีมาพร้อมโปรพิเศษค่ะ
โปรพิเศษวันนี้กับขมิ้นชันตรา บี จี หนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลด้วยกันราคากระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ใครที่ชมรายการเมาส์มันอยู่นะครับ ให้โปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยแบบนี้ ห้ากระปุกเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับ สนใจโทรได้เลยเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือ ไลน์ แอดสุขภาพดี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยมุมขวาหน้าจอนั่นเองนะครับ และคุณผู้ชมท่านไหนครับ
อ่า
สนใจอยากจะติดต่อลงโฆษณานะคุณแม่นะ สามารถโทรมาได้เลยเช่นเดียวกัน เบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วเช่นเดียวกันนะฮะ เบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นั่นเองจ้า
อ่ะมาที่ข่าวบันเทิงต่อค่ะ
ก็ยังคงอยู่กับนางงามเนาะมิสแกรนด์กับชุดประจำชาติที่มีการ create ออกมาพร้อมมีมันมี create ด้วยมีการ talent ด้วยมีการโชว์ต่างๆ เมื่อวานนี้ทำให้หลายคนเนี่ยชื่นชอบแล้วก็น่าพอใจเป็นอย่างมาก แต่มันก็มีประเด็นหนึ่งคุณแม่
ทำไมอ่ะ
ที่นางงามเนี่ยไปจับจ้องแล้วก็จ้องจับแล้วก็จับจิต <laughs> ดูพินิจพิจารณาดูแล้วดูอีกดูซ้ำดูซากกับชุดมวยไทย
ทำไมอ่ะ
บอกว่าเอ๊ะมันยังไงเนี่ยมันเหมือนกับชุดมวยคนอื่นเวทีอื่นหรือเปล่า
ไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
แต่มันก็มีประเด็นที่เทียบว่า
ไม่เหมือน
เฮ้ยการแสดงออกที่ที่ต่างกันเนี่ยที่ไม่ดูอ่อนหวานน่ารักเนี่ยแต่นางงามมิสแกรนด์ทำได้ออกมาเนี่ยมันดูเข้มแข็งและแข็งแรง
อีโอม
อะไร
อันนี้เขามวยของจริง
เออเออรู้แล้ว
ไอ้นั้นไม่ใช่มวย
เออ
มึงดูใหม่
อะไร
สองกีฬาเท่านั้นแต่ไม่ใช่มวย
อะไร
ไม่ซูโม่ก็ยกน้ำหนัก
อุ๊ย ใครอะ
ฮะ
โอลิมปิกหรือเปล่า
ชุดซูโม่
เออ
ตบปากชุดมวยที่ไหนมวยบ้านมึงที่ไหนชุดซูโม่กับชุดโอลิมปิกไอ้ยกน้ำหนักโอลิมปิก
เอาเดี๋ยวเลย ขึ้นขึ้นมวยมวยมิสแกรนด์หน่อย ดูมวยมิสแกรนด์ดีกว่า
นี่นี่เอ
อา
ออันนี้ม่วยสมุทรสงครามใช่ไหม
ครับ
สมุทรสงครามนี่มวยไม่ต้องโชว์หน้าท้องชุดมวยไม่ต้องโชว์หน้าท้องไม่มีมวยบ้านไม่มีมวยไม่มีมวยมวย
เนี่ยไงเนี่ยไงเนี่ยไง
ไม่มีมวยมวยที่ไหนแล้วเขามามาใส่ชุดไอ้
แม้ว่าท่าแรกๆคุณไหม
ฮะ
ท่าแรกๆคุณไหม
คุณ
เอาใหม่ท่าแรกใหม่
เออ
ตึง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 นี่มาแล้วปุ๊บ
เอออันนี้อันนี้ก็ขายความแข็งแกร่งอ่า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 แต่น้องเขาดูแต่น้องเขาดูเป็นนักมวยมากกว่านะ
ยิกยักยิกยักยิก นี่ยัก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  ปึ้งเห็นไหม อ่า
นะครับน้องเขาดูเป็นนักมวยเออเออเออข้างหลังข้างหลังเห็นตูดด้วยข้างหลังเห็นตูดด้วยเดี๋ยวถ้าเราเห็นหลังนะ
นี่ เออ เออ อ่า
ชุดมันยังไม่เสร็จมั้งอ่าเห็นไหมเออนะมีแบบหนุมานแผงสอนอ่า
อ่า อ่า
นะ นะคะ
นี่แหละคือมวย
นี่คือมวย
อ่ะอันนี้จังหวัดแรกอีกจังหวัดหนึ่งที่เป็นหนุมานลพบุรี
ลพบุรีลิงลพบุรีเอ
เออเออสวยเด้อ
อนะคะชุดนี้มันเหมือนมัสคอตนะมันดูน่ารักนะอ่า
หน้านางงามขึ้นกับชุด
ทำไมอ่ะ
เขาดูคมไงดูคมแบบชื่อขึ้นกับการดูแบบไม่หวานอะมาเหมาะกับการเป็นนักมวยไง
อ๋อ เออ เออนะคะจริงๆนางงามคนใต้นะคนสุราษฎร์นะ
ดีดีดีเมื่อวานเนี้ย เออ นี่เป็นไงล่ะ
อ่า
นวมเนิมเป็นไง
อานวมเนิมเออได้อยู่รู้สึกว่าไอ้น้องคนนั้นที่มันทำชุดที่มันได้ชนะบ่อยๆเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเขาปิดไฟนะ
มาพร้อม อืม ปึ๊บ
เออเออเนี่ยเนี่ยสวยนะเออเออเนี่ยมันดูแข็งแกร่งเข้าใจป่ะ
เออ เออ
คือมวยเนี่ยมันต้องดูแข็งแกร่งเราไม่มีมวยหวานมวยเบาหวานนะคะ
เออ เฮ้ยอะไรมวยหวานพอจะมาหวานทำไมอ่ะ
มวยเบาหวานแล้วคนอ้วนชอบเป็นเบาหวานใช่ไง
อ๋อ
เอออันนี้เขาต้องดูแข็งแกร่งก็ต้องดูอย่างนี้นี่คือมวยเอ
เออ เออ เออไทยแลนด์เห็นไหมล่ะ
อนี่เดินออกมาแล้วคือไทยแลนด์คือมวยเอออันนั้นมันไม่ใช่มวย
เออ อะไรอ่ะ
มันเป็นซูโม่มันเป็นกีฬาญี่ปุ่น
พูดถึงใคร
กูพูดถึงใครบางคนที่กูไม่ได้เอ่ยชื่อ
เออ
มันเป็นนักกีฬาซูโม่
เออ
แล้วก็ไม่เป็นนักยกน้ำหนักมึงเคยเห็นนักยกน้ำหนักพวกเวลาเขาแข่งโอลิมปิกป่ะ
เออ เคย
แล้วมึงเอาไปเปรียบเทียบสิ
ฮะ
เหมือนไหม นักยกน้ำหนัก
เออ
กับซูโม่
อืม
อืมนั่นแหละ
อืม
หรือมันชุดมวยปั้มวะ
อืมฮะ
มวยปั้มมึงเคยเห็นมวยปั้มญี่ปุ่นป่ะ
เคย
เออตัวจะแบบยักษ์ยักษ์อะ
ก็ได้อยู่
แล้วก็โดดลงมาจากไอ้นั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
จากขื่อ
เฮ้ย
แล้วก็พื้นสะเทือนปุ้ง
โอ้โห เอากลับมานักมวยนี่ก่อน
เออ
แต่ว่าสอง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 จังหวัดนี้นะฮะมีเป็นเป็นคอนเซปต์มวยเหมือนกันแต่มีความแตกต่างกันยังไงแม่พูดหน่อยดิ
ก็ชุดไงมึงจะไม่ให้กูถามอะไรล่ะก็ชุดก็แตกต่างกันแล้วเนี่ยอันนี้เขาแข็งแกร่งเขาแข็งแกร่งเขาโชว์เห็นไหมล่ะเขาก็มีแม่ไม้มวยไทย
เออ เออ อืม
คือแต่ละจังหวัดเนี่ยมันก็มีมวยมวยใต้มวยอีสานนะมวยภาคกลางแต่สองจังหวัดนี้ก็เป็นภาคกลางไง
ใช่ อืม
นะฮะสมุทรอะไรนะสส
สงคราม
สงครามเหรอกับกับลพบุรีอย่างเงี้ยมันเป็นมวยภาคกลางไง
สงคราม เออ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลพบุรีเนี่ยเขามีเมืองเป็นเมืองลิง
อืม
ถ้ามึงไปลพบุรีเนี่ยมึงก็จะเห็นลิงตีกันเป็นเรื่องปกตินะครับมันจะมีลิงประมาณสี่เผ่า
เออ เออ เออ
สี่สี่กลุ่มตีกันแย่งยาคู
เออ เออ
มึงอย่าไปเอาดัดมือดัดมิวยาคูไปวางกลางถนนนะ
ทำไมอ่ะ
มันตีกัน
เออ
มันชอบกิน
เออ
เขากินแล้วสบายท้อง
อืม
นะคะก็นี้แหละก็ถูกต้องแล้วค่ะหนุมานเขาเป็นเมืองลิง
ครับ
ลพบุรีเขาเป็นเมืองลิงเมืองทหารเมืองลิงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นเมืองเมืองเมืองนักมวยเนี่ยพอมันลงมาเสร็จปั๊บมันกลายเป็นมัสคอตไง
ครับ สวยจัง อืม อืม
แล้วชุดเชิ้ตเนี่ยมันดูน่ารักไปหมดเลยอ่ะเออนะนะแล้วเขาเขาแข็งแรงเห็นไหม
อืม ครับ
เออเห็นไหมเขาคือมวยมันก็คือต้องดูให้เป็นมวย
ครับ
บางคนทำแล้วมันไม่ดูเป็นมวยไง
เออ
มันดูอะไรรู้ป่ะ
อะไร
เหมือนกายภาพบำบัดอ่ะ
เออ แดง
อ้าว
แดงมาก
ชุดนักมวยมึงต้องเข้มแข็งไหม
เออ
บางคนทำแล้วเหมือนคนกายภาพบำบัดอ่ะเหมือนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วออกมากายภาพให้กูดูอ่ะ
เออ
เออ
ก็สวยปะ
ฮะ
ก็สวยไหม
คนบ้านมึงเหรอไอกายภาพบำบัดแล้วสวยอ่ะฮะอีโอมสุพรรณบ้านมึงเหรอกายภาพบำบัดแล้วสวยอ่ะ
ทำไมขอยัง เขา
เต้นกายภาพบำบัดแล้วสวยอ่ะ
แต่คนเขาชอบกันนะ
ฮะ
คนเขาชอบกันนะ
เอาพวกสะกดจิตแกสวยสวยสวยชอบไป ชุดมวยอ่ะที่สวยนี่ก็มันก็เนี่ยสองชุดเนี่ยสวยเออเราไม่ได้พูดถึงใครนะคะเราพูดถึงชุดมวยเพราะมวยเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของประจำประเทศไทยเรามีสิทธิ์ที่จะพูดอย่ามาแจ้งความจับแล้วนะคะ
เออ อืม ครับ ครับ อืม อื ม
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนฟ้องเท็จนะคะ
อืม เลิศกับชุดสองสองจังหวัดนี้ถือว่าเลิศมาก
ใช่ค่ะ
นะฮะพูดถึงมิสแกรนด์เดี๋ยวไปดูพี่วัดนิดหนึ่งแต่ว่าพี่วัดเองเมื่อวานเนี้ยก็รู้สึกว่าไลฟ์สดไปก็เดือดไปเหมือนกันนะฮะ
ทำไมอย่าเดือดอะไรอีกแล้วเดือดทุกวัน
เดือดอะไร เดือดตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปเลยอะไลฟ์สดอะตอนแรกก็ดูอารมณ์ดีๆอะ
เดือดทุกวันเดือด เดือดเรื่องอะไรอีกอ่ะ
เพราะว่าณวัฒน์นะฮะไล่ติ่งอวตารลั่นนางงามเนรคุณนะฮะล่าสุดเนี่ยมีคลิปใน TikTok ได้มีคลิปในขณะที่พี่วัดเองเดินไปหานางงามท่านหนึ่งแล้วก็ไลฟ์สดได้มีติ่งนางงามท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะมาจากโลกไหนก็ไม่รู้มาคอมเมนต์ว่าคนเนรคุณจะไม่มีวันเจริญเท่านั้นแหละโอ้โหพี่วัดเนี่ยโมโหเลยครับพร้อมกับสับเละเลยแล้วก็พูดชื่อ
อืม จ้า
e account นั้นออกไปด้วยแล้วก็บอกว่าบล็อกเลยแล้วก็ด่าแบบถือว่าด่าเยอะไม่รู้ว่ามีคลิปหรือเปล่านะ
อ่า แล้วมีคลิปไหมลูก อ่ามีเอาไปฟัง
อ่าเดี๋ยวไปดูคลิปนิดหนึ่ง
เขา
เดือดบ่อยจังเลยค่ะบอส
ขอโทษนะคุณกลับไปเวทีคุณเดี๋ยวนี้คุณไปดูซิว่าเขาทำอะไรกับน้องเดี๋ยวน้องงัดสัญญาให้อ่านเลยนี่ เนรคุณเนรคุณคือพวกคุณนั่นแหละเอออยุติธรรม เออคุณไม่รู้ความจริงหรอกว่าเขาโดนอะไรกันมาบ้าง ไปไกลๆเลยแบบชื่อเนี้ยบล็อกแม่งเลย J A A E Z A A รีบกลับไปเลยกลับหลุมไปเลย เออนรกก็อยู่กับนรกเหมาะแล้วอย่ามาอยู่บนสวรรค์
โอ้
แดงไหมอย่างนี้ต้องด่าถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ ถูกอ่ะมีมีความลับที่มีมี่อุตส่าห์เก็บไว้ให้นะแล้วก็กรุณาไม่ต้องโทรมาหามีมี่ตอนเช้าไม่ไม่ต้องโทรมาขู่น้องนะฮะกองประกวด หลอยถ้วยพวกนั้นไม่ต้องโทรมานะจ๊ะ
เอา
จะสัมภาษณ์ก็โทรมาบอกว่าอย่าอย่าพูดความลับนะ นู่นนี่นั่น เออไม่กลัวอะไรมัน
อืมก็มีการโทรมาขู่โทรมาแบบ
ทำไมชอบโทรขู่ชาวบ้านจังวะ
ไม่รู้ก็พี่วัด
ตั้งแต่สมัยก่อนละ
อืม
ตั้งแต่สมัยโกโก้ละ
อืม
ชอบโทรไปหาเด็กแล้วก็ขู่เด็ก
อืม
ป่วยนะ
อืม
นะ
ก็เนี่ยแหละก็ แต่ว่าไอ้เรื่องของการโทรขู่เรื่องของการโน่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยก็ฝั่งของอาตมาเราพูดชื่อได้เพราะเมื่อกี้พี่วัดพูด
ไม่เอาไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ไม่พี่วัดพูดชื่อแบบเมื่อกี้นี่ไง
ไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปพูด
เออก็ว่านางงามคนนั้นละกันเขาก็ไม่พูดขึ้นมา
เออ เออ
ว่านางงามคนนั้นโดนอะไรมาบ้างก็อุตส่าห์ไม่พูดแล้ว
ไม่ไม่แต่พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องโทรไปขู่เด็กตลอด
อืม
คือตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะชอบไปก้าวก่ายงานของณวัฒน์เขาอ่ะ
อืม
อันนี้เราพูดกันแบบตรงๆนะคะเด็กมาแกรนก็คือเขาเขาก็เป็นคนของแกรนไปเรียบร้อยแล้วเขาประกวดแกรนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
อืม
เราก็ทำในส่วนของเราไม่ควรที่จะโทรไปขู่ไปข่มขู่ไปอาฆาตไปแค้นนู่นนี่นั่นเพราะว่าเราก็เลือกแล้ว
ครับ อืม อืม ครับ
นะคะว่าเราจะเลือกลักษณะแบบไหนไป
เออ ครับ ก็นั่นแหละ
เออ
ครับ
แล้วตกลงโทรไปขู่เด็ก
อืม
เออ
อืม
แล้วขู่แล้วมันจะได้อะไรกับตัวเองมันจะทำให้ตัวเองมันดูได้ค่าไปไหม
ใช่ ครับ
เออ มันเป็นอุ้ยนางงามในบ้านเรามีหลายร้อยเวทีนะไม่รู้เวทีไหนโทรไปขู่เด็กอ่ะเออชอบไปขู่เด็กจังเลยอ่ะ
ครับ เออ อืมก็พี่วัดก็อุตส่าห์ไม่พูดอะไรแล้วแต่ว่าพอไลฟ์สดเนี่ยก็มีติ่งฝั่งนั้นเนี่ยชอบมาตามคุกคามมาด่าเอาง่ายคือมาปั่นมาป่วนน่ะ
เออ อ๋อฮะ
พี่วัดก็อุตส่าห์ใจเย็นมาหลายไลฟ์แล้วแต่พอพอไลฟ์ปุ๊บ
เออ ไมาแต่พี่เห็นหลายครั้งเขาชอบโทรขู่เด็ก
อืม
ชอบแจ้งความจับคนที่ไม่เห็นต่างจะเอ่อเอ่อเอ่อชอบไปแจ้งความจับคนที่เห็นต่าง
สมควรโดนด่าไหมอย่างเงี้ย อืมอย่างนี้พี่วัดควรด่าเนาะ มันมันมันเป็นที่ของเขาไง
เออ แล้วคดีตัวเองไปถึงไหนแล้วอ่ะที่เขาแจ้งความจับข้อหา
อืม อะไรพูดถึงเวทีไหนเนี่ย
อ่ะมันก็มีบางหลายโอ๊ยหลายเวทีเขาแจ้งความจับกันประจำทั้งเป็นข่าวไม่เป็นข่าวเยอะแยะไปหมดไม่ต้องมาเดือดร้อน
ไง เออ
โดนแจ้งความจับเขาเขาเอาตั้งทนายฟ้องแล้วนี่ว่าฟ้องเท็จอ่ะ
เออ
เออไปไหนกันหมดแล้วอ่ะเห็นหุบปากกันไปหมดแล้วอ่ะ
อืม อืมเท่าไหร่กี่บาทนะ
ฟ้องเท็จเจ็ดปีเลยติดคุกเลยติดคุกเลย
อ๋อ อืม
เขาตั้งทนายฟ้องแล้วฟ้องกลับด้วยฟ้องเท็จ
อืม
เออ ตั้งทนายฟ้องกลับเลย
อืม
ว่าฟ้องเท็จ
ก็นั่นแหละก็บางทีเราก็ต้องรู้ว่าคนเราเนี่ยมันชื่นชอบเวทีนั่นเวทีนี้แต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปว่าหรือไปไปปั่นป่วนกับอีกเวทีหนึ่งไง อันนี้คือในไลฟ์นะไลฟ์ไลฟ์ปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันอะไรเลยเข้าไปพิมพ์เลยโดยที่ไม่
อืม
เป็นองค์ก็ต้องด่าปะถ้าองค์เป็นพี่วัดอะ
อืม
ก็เสือกเข้าไปเม้นอยู่ดีๆอยู่ดีๆบอกว่าคนเนรคุณ
แล้วโอมจะอ่ะโอมอยากจะฝากด่าถึงคนที่เอาไปเม้นว่ายังไงบ้างพูดเลยสิ
พี่วัดก็ด่าหมดแล้วนะ
ไม่มึงก็ด่าตัวเองเหมือนมึงบอกมึงถ้าเป็นโอมมึงจะด่า
เออก็ด่าดิว่าอยู่ดีๆเรามายุ่งในพื้นที่ของเราเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมายุ่งแล้วแล้วสองเนี่ยการที่บอกว่าเนรคุณเนี่ยอยู่ดีๆก็ยังไม่ได้มีเรื่องราวอะไรในไลฟ์เลยแล้วอยู่ดีๆก็มาเม้น
เออ เออ คือ คลอดเข้ามาเหรอ
เออใช่ไง
คลอดเข้ามา
เออแล้วจะถามว่ามึงเป็นใคร
เจ็บกีมากไหมตอนคลอดเขาออกมา
<laughs> เผื่อๆก็เป็นนี่เผื่อมีกีหรอมีกีหรอคนนี้
นี่ฮะ ฮะมีกีกีที่ปาก
แบบ หรอ อืม
<laughs> มึงคลอดเข้ามาเหรอ มึงเถอะบอกว่าเขาเนรคุณอ่ะมึงไม่ได้คลอดเข้ามามึงไม่ได้มีกีมดลูกมึงยังไม่มีกันเลย
อืม อืม
มึงจะไปวุ่นวายกับเด็กมันทำไม
อืม
เป็นซะอย่างเงี้ยพี่เต๋าถึงได้บอกว่าเขาถึงได้ด่าให้เจ็บๆแล้วก็เอาไปบอกว่าอุ๊ยเวทีนั้นน่ะ
เออ
อ่ะผู้อะไรนะเจ้าของเวทีน่ะ นิสัยไม่ดีชอบด่าอย่างงู้นอย่างนี้อ้าวก็ไปกวนประสาทเวทีเขาก็ด่าออกมาก็เหมือนหนูไปเหมือนหนูเดินเข้าไปในบ้านเขาแล้วก็ไปอาละวาดในบ้านเขาแล้วก็วิ่งออกมาเขาก็ต้องลากมึงมาตบกลางถนนไหมล่ะเออก็เป็นเรื่องปกติไหมล่ะเออ
อืม ก็ใช่ไง ก็ไปกระตุกเขาเอง อืม ก็ใช่ไง เรื่องนี้ไม่เห็นด้วยไม่สมควรโดนด่าแหละ
อืม เออ
ก็อยู่ดีๆก็ไปว่าเขา
แล้วก็ไม่ยอมรับความจริง
เออ
ไม่ยอมรับความจริงว่าเป็นตัวเองเดินเข้าไปขโมยของของเขาแล้วก็เดินออกมาแล้วก็วิ่งออกมาเพราะเขาจับฉวดจับผมได้เสร็จเขาก็ตบให้สิเขาก็ลุมตบ
อืม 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 อีพวกนี้ควรพบหมอไหม
อ่ะ
ควรพบหมอไหม
หมอคงเอาไม่อยู่
อะไรอ่ะ
คือตบให้ตาย
อ๋อ <laughs> ดุนเรกมา
<laughs> ตบให้ตาย ไม่จริงๆฉันสังเกตมาหลายครั้งแล้วนะ
ก็รู
คือชอบ้โทรไปวุ่นวายกับเด็กเขา
เออ
นะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไปโทรไปวุ่นวายโทรไปขู่เขาโทรไปสารพัดสารเพเขา
เออ อืม
นะฮะ คือพี่ว่าเนี่ยค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน
ก็ถูก
ไม่ว่าคุณจะทำเวทีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ยังไง
เราต้องวัดที่ผลงาน
ครับ
วัดที่ผลงาน
อ่า
นะคะ การประกวดในบ้านเรามีเป็นร้อยเวทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาผลงานมาแข่งกัน
อืม
ถ้าปีนี้ผลงานเรามัน ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมันทุเรศทุรังอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ปีหน้าเราก็เริ่มใหม่
อืม
ถูกต้องไหมฮะ
แล้วทำไมต้องไปด่าเนรคุณโอไม่เข้าใจ
คือคนพวกนี้อะไรก็เนรคุณแล้วถามเขาถ้าเขาถามกลับว่ามึงคลอดกูมาเหรอ
ไม่ก็อย่างสมมติว่ามีเด็กคนหนึ่งอะไปประกวดเวทีแม่
เออ
แล้วก็ไม่ได้ฝั่งฝันแล้วก็มาอีกปีหนึ่งมาประกวดเวทีโอม
เป็นสิทธิ์ของเขา
เออแล้วแล้วแม่ก็มาด่าเด็กคนนี้ว่าเนรคุณ
ไม่เกี่ยว
เออแล้วโอมโอมถามนิดหนึ่งว่าแล้วยังไง
แล้วเนรคุณอะไรอ่ะเอ
<laughs> เออเนรคุณอะไรอะไรคือคุณอะไรคือคุณก่อน
อ เงิน เงิน เงินที่กูกินก็เป็นเงินสปอนเซอร์
เออ
เออ
ไม่อะไรคือคือบุญคุณก่อนนะ
โรงแรมที่พักก็โรงแรมสปอนเซอร์
เออ
เออรถที่นั่งไปก็รถสปอนเซอร์
อืม
เนรคุณอะไรอ่ะ
เออ
เออ คำว่าเนรคุณมันต้องใช้ระหว่างพ่อแม่เอออันดับแรกคือต้องเป็นพ่อแม่ก่อน
อืม บุพการีเรานี่แหละ
เพราะว่าเขาอุ้มท้องมานะเขาเบ่งกีออกมาแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเป็นใครก็ไม่รู้มาบอกเนรคุณเนี่ย
เออ เออ เออ
ก็สมควรแล้วที่เขาจะลากมาตบกลางสี่แยกน่ะอืม
อืมเมื่อวานนี้ก็โดนด่าเยอะอีคนเนี้ยอีคนที่พี่วัดด่าเนี่ยนะฮะ
อืม นั่นแหละเพราะว่าอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆที่ใครที่มันพี่เห็นพี่เห็นน้องๆพี่หลายคนน่ะ
เอออยู่นิ่งๆที่ใครที่มัน เออ
เขาก็นิ่งๆกันนะเขาก็นิ่งเขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็ดู
อืม เออ
แล้วเขาก็ชื่นชม
ครับ
แล้วก็ อะไรที่มันเป็นข้อดีเราก็จดจำเอาไว้
เออ
นะฮะอันที่มันเป็นข้อไม่ดีเราก็ลืมลืมมันไป
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าการทำเวทีนางงามในบ้านเราเนี่ยมันมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเวทีเพราะฉะนั้นเนี่ยดูในสิ่งที่ดีแล้วจดจำ
อืม ครับ
ไม่ใช่อ่ะอีเนี่ยละกูอีนั่นอย่างงู้นอีนั่นอย่างนี้อีนั่นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้
อืม อืม
เฮ้ยไม่ใช่แล้วที่ใช้ก็ไม่ใช้ไม่ไม่ใช่หน้าตัวเองด้วย
ครับอวตาร
เอาอวตารเป็นรูปน้องแมวแมวเหมียวตกลงแมวเนรคุณอืมคุณรู้นะ
เออ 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 นั่นแหละตามนั้นแหละ
ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะ
อืม
ถ้าใครวิพากษ์วิจารณ์อะไรไม่ได้ก็ ไม่ต้องทำ
อืม
<laughs> ใครวิพากษ์วิจารณ์อะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ
อืม
เออ ไม่ใช่เขา ไปเที่ยววุ่นวายโทรหาเด็กโทรหานั่นบังคับให้เขาขอโทษนู่นนี่นั่นพี่ว่าไร้สาระ ไร้สาระแล้วรู้อยู่แล้วว่า
อืม
รู้อยู่แล้วบ้านนี้ พ่อเขาแรง
อืม
เออเขาเตะได้เป็นเตะตบได้เป็นตบ
อืม
ก็ยังกวนประสาทเออไปก้าวก่ายเขาอีกก็สมควร
ก็ยังจะไปก้าวก่าย ก็สมควร อืม อันนี้ก็เห็นด้วยว่าสมควร
เออเหมือนเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยบ้านหลังนี้ผีดุ
อ่า
มึงก็ยังแอบเข้าไป ไปกวนยั่วยวนประสาทคนในบ้าน
อ่า
ผีก็ตามมาหักกีมึงไงเออแล้วมึงจะมาโกรธอะไรอ่ะเออ
อ่า ก็ถูก ก็นั่นแหละ
นั่นแหละนะคะ
เราไปยุ่งในพื้นที่เขาก่อน
ทั้งๆเราไปยุ่งในพื้นที่ของเขาเออเขาก็ไม่เคยมายุ่งในพื้นที่ของเราเท่าที่พี่เต๋าเห็นมานะคะเขาก็ไม่เคยไปยุ่ง
อืม อืม
เขาอาจจะพูดของเขาก็เรื่องของเขาถ้าเกิดเราปิดหูปิดตาไม่ฟังของเขามันก็จบ
อืม
นะคะเขาพูดในส่วนของเขาเขาพูดว่าเอาใจ เอฟ ซี เขาก็ปล่อยเขาไป
อืม
เราก็นิ่งๆของเราไปไม่ใช่เราเข้าไปในพื้นที่ของเขาแล้วไปวุ่นวายกับเขา
อืม
สมควรแล้วที่เขาจะลากมาเอ่อเรียกว่าฉีกกีกลางสี่แยกอืม
เออ เอาแยกอะไรดีเอาแยกอะไรดี
ฮะ เอาแยกที่รถติดเยอะๆก็ต้องแยกอโศกเออ
อโศก เออนั่นแหละ
นั่นแหละ พระรามเก้ายังไม่เท่าไหร่ต้องแยกอโศก
ลาดพร้าวไหม
แยกลาดพร้าวไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เนาะ
ต้องแยกอโศก
อโศกดีกว่าศูนย์รวม
อืม ศูนย์รวมนะคะติดนรกแตก
ติด <laughs> ครับ
นะคะอย่าไปยุ่งกับเขาค่ะอย่าไปวุ่นวายไม่ต้องไปโทรหาอะไรใครทั้งสิ้นนะคะมันเป็นเรื่องของมารยาทด้วย
ครับ อืม อืม
นะคะตัวเขาเองเขายังไม่เคยไปโทรหาเด็กเขาที่ไปกับคุณ
อืม
แล้วคุณจะไปอะไรกับเด็ก ที่เคยมาเวทีคุณแล้วไปกับเขา
เออ
เพราะเด็กเดี๋ยวนี้มันก็มีสิทธิ์ที่จะไปเวทีไหนก็ได้บนโลกใบนี้
ถูกที่ใครที่มันจบ
แล้วทุกวันนี้เวทีเขาก็มันเวทีก็จัดงานเมื่อวานเขาก็จัดชนกันหลายที่เขาก็ไม่เห็นมีไปด่ากันอีกเวทีนึง
เออ เออ
มาวุ่นวายไงไปวุ่นวายพอวุ่นวายก็ต้องโดนอย่างนี้แหละเออเข้าไปหาเรื่องเขาอ่ะนะคะ
อืม ครับ
อ่ะกินให้โรคกระเพาะมันหายนะคะขมิ้นชันตาบีจีนะคะคัดแต่เนื้อขมิ้นสกัดเอาเปลือกออกนะคะใส่สี่ร้อยมิลลิกรัมวันนี้มาพร้อมโปรพิเศษค่ะ
อ่า โปรพิเศษวันนี้ หนึ่ง กระปุกนะฮะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อเลยนะฮะ โปรสบายกระเป๋า ห้า กระปุกนะฮะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้น สนใจโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับ หรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดี สแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะฮะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนครับ สนใจอยากติดต่อลงโฆษณากับรายการเราเม้ามันส์คันปากโทรได้เบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นั่นเองครับ
อ่ะพักกันสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ